ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเกษตรกรต้นแบบของจังหวัดสุโขทัยที่น้อมนำแนวเกษตรทฤษฎีใหม่และการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาใช้จนประสบความสำเร็จนะครับหลังจากที่เป็นเกษตรกรและหันหลังจากวงการสื่อสารมวลชนจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ ขาดทุนคือกำไรคือหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่มอบให้กับปวงชนชาวไทยนะครับซึ่งคำว่ากำไรที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงตัวเงินแต่หมายถึงคุณค่าทางจิตใจที่เราจะได้รับครับ อนุสรณ์มีบุญเกษตรกรยุคใหม่ที่ฟื้นแผ่นดินที่แห้งแล้งพัฒนาตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจัดสรรที่ดินจากแปลงนาดั้งเดิมของครอบครัวสู่แปลงเกษตรแบบผสมผสานเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้หลังจากจบการศึกษาระดับปริญญาตรีหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยนเรศวรตนได้ไปทำงานในแวดวงของสื่อรายใหญ่ของประเทศเป็นระยะเวลา3 ปี และเกิดเหตุการณ์พลิกผันของชีวิตคือแม่ของตนนั้นป่วยกระทันหันจากอาการเชื้อรากัดกะโหลกศีรษะส่งผลให้ตาบอดชั่วคราวตนจึงตัดสินใจที่ลาออกจากงานกลับมาดูแลแม่ที่บ้านเพราะคิดเสมอว่าชีวิตของแม่ย่อมสำคัญกว่าเงินทองและชื่อเสียงของตนที่ได้รับอยู่ในขณะนั้น เมื่อลาออกจากงานในเมืองกรุงสู่บ้านเกิดเมืองนอนที่อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย เขาคิดตั้งต้นชีวิตใหม่ด้วยการเป็นเกษตรกรด้วยต้นทุนที่นาของครอบครัว9 ไร่แต่ในขณะนั้นราคาข้าวค่อนข้างตกต่ำประกอบกับปัญหาภัยแล้งของพื้นที่ ผลผลิตได้น้อยลงทำให้เขาอยากจะพลิกท้องนาให้เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสาน โดยได้เริ่มศึกษาหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและจัดการแบ่งพื้นที่ตามอัตราส่วน 30 30 30 10 30% แรกเป็นพื้นที่นาข้าวปลูกเพื่อไว้กินในครอบครัว 30% ต่อมาเป็นพื้นที่ทำปศุสัตว์ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่และเลี้ยงวัว 30% อีกส่วนก็เพื่อปลูกพืชผักสวนครัวไม้ผล และ 10% สุดท้ายคือส่วนของที่อยู่อาศัย หลังจากที่ประสบความสำเร็จจากการนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ควบคู่กับการใช้ชีวิตแบบพอเพียงทำให้ครอบครัวมีความสุขเพิ่มมากขึ้น ความสุขในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตัวเงินแต่คือการได้พึ่งพาตนเองและได้แบ่งปันกับคนอื่น
แต่พอมาทำตรงนี้ปุ๊บตี 4ตื่นละ เอ๊ะเดี๋ยวไปรดน้ำพรวนดินอะไรเงี้ยพอเห็นมันงามมันอะไรอ่ะเราก็ไปบ้านนู้นบ้านนี้เราก็หยิบติดมือไปให้เขาอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขไงแล้วเอ๊ะบ้านนั้นตายบ้านนั้นแต่งบ้านนั้นทำบุญอะไรเงี้ยเราก็จะใส่ตะกร้าไปเลย ไปแล้วก็ไปมอมๆอย่างนี้แหละไป มาเอานี่นี่นี่มาเอาไอ้นี่ไปทำอะไรเงี้ยเขาก็จะดีใจอุ้ยไม่ต้องไปเอาตลาดแล้วเนาะอันเนี้ยปลอดสารพิษอะไรยังไง มันก็มีความสุข
อนุสรณ์มีบุญบอกกับทีมข่าวว่าเมื่อตนได้ศึกษาและปฏิบัติตามศาสตร์ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้ไว้กับปวงชนชาวไทยตนก็รู้ได้เลยว่าศาสตร์ที่พระองค์ให้ไว้ไม่ได้แค่เป็นการทำการเกษตรหรือเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอย่างเดียวแต่ทำให้เราเห็นคุณค่าของการให้และการได้รับ ให้เราได้เห็นคุณค่าของพื้นแผ่นดินและรู้จักดูแลพื้นแผ่นดินเพื่อประโยชน์ต่อไปในวันข้างหน้าและทุกศาสตร์ที่พระองค์คิดค้นขึ้นนั้นพระองค์ก็ล้วนแล้วแต่ทำด้วยพระองค์เองมาแล้วทั้งสิ้น
ท่านไม่เคยอยู่ในวังหรูๆของท่านเลย ท่านเป็นพระราชาที่ปลอมตัวไปหาชาวนา ไปช่วยชาวนาในการทำแกล้งดินเปรี้ยว ไปช่วยชาวนามอมมอมที่เขากันดารน้ำไปช่วยนู่นช่วยนี่ ท่านมี กล้อง ตะพายไว้ มีแผนที่ มีปากกา ท่านไปทุกที่ ด้วย ชุดนี้ เพื่อที่จะช่วยให้เราคนไทยอยู่ดีกินดี
หลังจากที่อนุสรณ์มีบุญประสบความสำเร็จจากการเป็นเกษตรกรตามแนวเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วนั้น เขาก็ได้รับหน้าที่อีกบทบาทหนึ่งนั่นคือการเป็นสารวัตรกำนันเพราะเขาตั้งใจที่จะทำประโยชน์เพื่อแผ่นดินบ้านเกิดและถ่ายทอดความรู้เกษตรทฤษฎีใหม่และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับคนอื่นๆ
ผมยังอิจฉาคนรุ่นก่อนๆเลยที่เขาเกิดมาแล้วเขาได้เข้าเฝ้าพระองค์อย่างใกล้ชิด แต่ถึงเราเกิดมารุ่นหลัง เราก็ยังได้ รู้สึกใกล้ชิดกับท่าน ด้วยการทำงานตอบแทนท่าน ถึงแม้ว่ากลับมาอยู่ตามชนบทบ้านนอกอย่างนี้ นี่แหละ การที่เราช่วยเป็นกำลังเล็กๆ ในการให้ชาวบ้านหรือตัวเราเนี่ยอยู่ดีกินดีขึ้น ผมเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นการช่วยท่าน ทรงงาน เป็นการช่วยท่านทำงานไปในตัว นี่ก็คือสิ่งที่เราจะทำให้กับการเกิดมาเป็นคนไทยในแผ่นดินของพระองค์ ให้สมกับ พระปณิธานที่พระองค์ทรงตั้งไว้ว่าอยากให้เราอยู่ดีกินดีด้วยทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงที่ท่านคิดไว้ เพื่อเป็นรากฐานที่มั่นคง ท่านยังได้ พระราชทานกับเราว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเปรียบเสมือนเสาเข็มที่สำคัญ แต่พวกเราเองเนี่ยชาวไร่ชาวนามองไม่เห็นเสาเข็มที่สำคัญนี้ แต่ณวันนี้ผมเชื่อว่าคนไทย ทุกคนชาวไร่ชาวนาทุกคนซาบซึ้งแล้วก็รู้แจ้งชัดเจนในเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์ของพระองค์ที่ได้ประทานไว้
ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และทำประโยชน์คืนสู่แผ่นดิน คือสิ่งที่อนุสรณ์มีบุญ ตั้งใจที่จะทำเพื่อเป็นการตอบแทน พระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีต่อปวงชนชาวไทย มินสัตราคมถ่ายภาพ พิพัฒน์ อัตพุทธ NBT พิษณุโลกรายงาน